สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
แปดเลยอ่ะ
เขามีไมค์เพชรเหมือนกัน
ครับแล้วก็ไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ที่เราสองคนทำกันขึ้นมาเองด้วยครับ เพราะว่าไปดูตามอินเทอร์เน็ตแล้วมันแพงฮะ
ส่วนแฟนคนนี้ก็ไปดูตามเน็ตแล้วมันแพงก็เลยได้คนนี้มา
คนละอันคนละเรื่องกัน คุณแนะนำตัวเองก่อน
สวัสดีครับ ชื่อสาลิศเหล่าเจริญ ชื่อเล่นชื่อหนิงนะครับ อายุ 31 ปีครับ อาชีพศิลปินอิสระครับ
เหมือนกัน คุณมาเจอกันแล้วค่อยเป็นศิลปิน หรือเป็นศิลปินมาก่อนแล้วค่อยดึงใครคนหนึ่งมา
เอาจริงๆเราเป็นนักร้องประกวดครับตามงานวัดครับ ครั้งแรกที่เราเจอกันเลยก็เจอข้างเมน
อันนี้คือเรื่องจริงเลยฮะ
จริงป่ะ
ใช่ครับคือมันเป็นไปการประกวดร้องเพลงที่งานวัดงานหนึ่งครับแล้วมันต้องไปแอบแต่งตัวแบบว่าเปลี่ยนชุดใช่ไหมครับก็ไปเจอกันนั่งข้างกันคือเกลียดมันอะคือเกลียดคือเป็นคู่แข่งกัน
เป็นคู่แข่ง
เจอทุกเวที
เจอทุกเวที
ไปเวทีไหนก็ต้องเจอไอ้เนี่ยครับ
ใครชนะ
ก็สลับกันแพ้สลับกันชนะครับ
ผมถ้าเกิดวันไหนเรารู้ว่าลงทะเบียนเนี่ยเขาร้องเพลงไหนเราจะต้องร้องเพลงนั้นจะต้องชนะมันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
เพลงขอฟังเพลงได้ไหม ลองร้องให้ฟังหน่อย
เอาเป็นซิงเกิลของหนิงกับตั้มแล้วกันนะครับมีซิงเกิลด้วย
ชื่อเพลงว่า
มาม่วนน้ำกันเด้อ
เออ
นี่คือเสียง สำเนียงหล่อ
เป็นสูตรนำเดโน ออกมาพอแฟนเพลง
มา เฮ้เฮ้เอาขอเสียงคนมีความสุขหน่อยแล้ว
มาหมดน้ำกันเด้อ
มาเฮ้เฮ้ยกไว้จ้า
ไม่หล่น
เฮ้ เฮ้ จับไมค์ขึ้นมาตั้งท่าร้องเพลงดนตรีบรรเลงด้วยลีลามัน ส่งเสียงเพลงไปให้แฟนๆสุขสันต์นะบมวนนำกันมาเด้อครับเด้อ มาเด้อครับเด้อ
สายไว้ครับสายตรงไหนใหญ่ตรงนั้นเลยฮะ
ใส่ใหญ่ตรงนั้น
เขา มามวนนานทุกเทศกาลนะเฮามาได้เจอ จะงานบุญงานประเพณีผูกฝ้ายบายสีน้องพี่ก็มาเจอ มาตุม มาโฮมนำกัน
มาตุมมาโฮมนำกัน
แต่ความมวนความมันขาดบ่ได้เด้อเฮ้ย
อาขาดบ่ได้เด้
ไปเร็วเฮ้ย
เดินนางเดิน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 นางเดินเดินนางเดิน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 นางเดินอดีใจละที่มาได้เจอ อดีใจละที่มาได้เจอขอนำเสนอนักห้องมักมวน
หน้าตาดีอย่างบ่มีแฟนแต่บ่ขาดแคลนและเสียงแคนมวลมวลมาเต้นกันให้ฝุ่นตลบอบอวน
มาเต้นกันในฝุ่นตลบอบอวน
ผู้ใดมักมวนขอเสียงแน่เด้อ
เอาขอเสียงแน่เด้อ ขอบคุณครับ
สนุกดี ดี
พี่แล้วนะ
ทำไมใจเย็นไม่แปลกใจว่าทำไมขับเคี่ยวกันสองคนนี้เพราะเสียงดีทั้งคู่
ใช่ แล้วคุณเนี่ยมาเริ่มเปิดใจใส่กันตอนไหน
เริ่มเลยนะครับก็เหมือนที่พี่เด่นคิดนะครับ
ยังไง
พี่เด่นบอกว่าความรู้สึกเหมือนเขาเป็นเพื่อนกันก็คือแบบ
เอาจริงทุกวันนี้ มาออกรายการนี้พ่อกับแม่ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันครับ
คือไม่ได้บอกทางบ้านด้วย
กังวลไหมกังวลไหม
เอางี้มีโกหกใครบ้าง
โกหกทุกคนครับเราก็ห่วงเรื่องงานตอนแรกก็ห่วงเรื่องงานด้วยว่าคนที่ติดตามเราอยู่เงี้ยจะรับได้ไหมที่เพราะเราบอกว่าเราเป็นพี่น้องกัน
เรียนที่มหาลัยก็บอก เพื่อนๆที่มหาลัยว่าพี่น้องกัน
ใช่ครับเขารับน้องเราเราก็ไปเรียนที่เดียวกันใช่ไหมครับเราก็ต้องเต้นเต้นเต้นแบบอันนี้เขาก็แกล้งแบบสั่งแบบวากเราวากเราแล้วก็กลับบ้านเจอแน่
แล้วรู้ไหมว่าสองคนจูนกันจนกระทั่งแบบ เสียงคล้ายๆกันในเวลาร้องเพลง
จูนกันบ่อยไหมจูนกันบ่อยไหม
จูนบ่อยแล้วก็มีหมุนหมุนบ้างแล้วแต่บางทีครับ
มีหมุนหมุนบ้างแล้ว
หมุนหมุนนะหมุนหมุน
ครับก็ พอเริ่มต่อจากนั้นก็ขอเบอร์กันขอเบอร์แล้วคุยเป็นเพื่อนกันครับแล้วเราก็ชวนเขาว่าเฮ้ยที่นี่มีประกวดร้องเพลงนะมาประกวดไหมอะไรแบบนี้แล้วพอดีคืนนั้นอ่ะเราก็รู้ว่างานนี้มันไกลแล้วก็เป็นแผนของเราด้วย
แสดงว่าเราเริ่มชอบเขาแล้ว
พอดีคืนนั้นมันบ้านเขาอยู่แถวนครปฐมแต่บ้านตั้มอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับเราก็บอกว่าคืนนี้นอนที่นี่แหละไม่ต้องกลับบ้านหรอกเพราะว่าห้องเราอ่ะมันนอนได้อะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวลองขอที่บ้านก่อนอะไรเงี้ยเขาก็ขอที่บ้านครับที่บ้านก็โอเคครับให้นอนได้บ้านเพื่อน
บ้าน
บ้านผู้ชายแล้วทีนี้เสร็จเตียงก็เป็นเตียง
แมนไง
แมนเตะบอลครับตอนนั้นแล้วทีนี้ เตียงมันก็เป็นแบบว่า3 ฟุตครึ่งใช่ไหมครับ
เอ้ยมันเบียด
มันเบียด
เตียงเล็กมากครับพี่
มันเล็ก
เราก็จัดที่นอนปิกนิกให้เขาก่อนแบบว่าโยนหินถามทางก่อนให้เขานอนกับพื้นอะไรอย่างนี้
จัดที่นอนแยก
จัดที่นอนแยก
จะได้ดูว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาก
เขานอนบนเตียงผมนอนที่พื้น
ใช่เขาก็นอนหันหลังแบบแล้วก็เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหมครับเขาก็หันมาบอกว่าลงมานอนด้วยกันไหม
เดี๋ยว เฮ้ย เรายังไงเราตอนแรกเราไม่คิดอะไรเขาไม่ใช่หรอ
เค้กมึงเค้ก
ทีนี้ตั้มก็เลยบอกว่าไม่อ่ะไม่เคยนอนข้างล่างมันปวดหลังขึ้นมานอนข้างบนดี
เดี๋ยวก่อนทำไมเราถึงได้แบบว่าไปชวนเขาลงมานอนก่อน
คือแบบมันเหงาครับปกติอยู่ที่บ้านนะก็จะนอนด้วยกัน3คนกับพี่ พี่น้องเนี่ยนอนด้วยกันเลย3คนทีนี้เวลาไปนอนบ้านเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยเหงาอ่ะก็เลยชวนเล่นๆลงมานอนด้วยกันไหมแต่ไม่ได้คิดลึกอะไรเลยนะ
ไม่ได้คิดดูก็รู้ว่าไม่ได้คิดนะครับแล้วทีนี้ปุ๊บ ทีนี้ เราก็บอกว่า เขาก็บอกว่าไม่ขึ้นมานอนข้างบนเพราะว่าเบียดกันใช่ไหมเตียงมันเล็กอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกไม่เป็นไรงั้นนอนแล้วนะเขาก็นอนหันหลังไปฟึบแล้วก็คิดในใจไม่น่าพูดอย่างนั้นเลย
พลาดไป
เราก็เลยแกล้งแบบว่า เอาเท้าสะกิดให้หมอนข้างหล่นลงไปตุ๊บเขาก็ตื่นไงเหมือนปลุกหน่อยๆเขาก็เลยบอกไม่ลงมาจริงๆหรอ แป๊บนึงเราก็เลยลงก็ลงมาก็เลยดึงหมอนดึง ผ้าห่มลงไปใช่ไหมครับลงไปนอนกับเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือแบบหันหลังชนกันใช่ไหมแล้วเหมือนจังหวะแบบจังหวะดีมาก1 2 3หันหน้ามาเจอกันอ่ะหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปอยู่ที่โคมไฟเลยอ่ะ
ภาพตัดไปที่โคมไฟแล้วมีกูนี่แหละเตะโคมไฟ คือรู้ตัวอีกทีก็ตื่นเช้าแล้วอ่ะแล้วก็พูดกันว่า
แล้วก็เป็นทางหนังคือภาพตัดไปที่โคมไฟปุ๊บแล้วก็แพนไปที่พัดลมแล้วพัดลมก็ค่อยๆหมุนเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3
หมุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
จนกระทั่งพัดลมตกลงมาเลย ก็กลายเป็นคืนนั้นก็คือความสัมพันธ์ก็เริ่ม
แนบแน่น
เป็นแฟน
13 ปีแล้วครับ
โอ้โห
คุณ
ทะเลาะบ่อย
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ทะเลาะบ่อยไหม
ตั้งแต่ตั้มอายุ17
เขาขึ้นผมอยู่มหาลัยปี 1เขาอยู่ม.6 ครับ
ที่บ้านไม่ระแคะระคายใดๆเลย
เขารู้แต่เขาไม่พูดมากกว่า
ก็คิดไปอย่างนั้นครับแต่ว่าแม่ตั้มมารู้แน่นอนครับเพราะว่าตอนที่คบมาได้4 ปีทะเลาะกันถึงขนาดแบบจะเลิกกันเลยเงี้ยครับแล้วตั้มก็คือไม่เอาละเลิกแล้วคือแบบเราแบบไม่อยู่ด้วยแล้วอะไรเงี้ยเขาก็มางอครับงอเสร็จตั้มก็บอกว่าถ้าเกิดอยากคบต่อให้ไปบอกแม่เลยบอกแม่ตั้มเงี้ยครับเขาก็เอาพวงมาลัยเข้าไปไหว้แม่แล้วก็บอกว่าเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยครับแม่ก็
แล้วก็หลังจากนั้นที่ได้บอกความจริงกับแม่ตั้มแม่เขาก็ ร้องไห้โฮเลยแล้วเขาก็บอกว่า ฉันรู้มานานแล้วแหละแต่ฉันไม่ได้พูด
จริงเขารู้
แต่คือพ่อ
เป็นแม่
พ่อไม่รับแบบนี้เลยครับก็ยังรับไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คงรับได้แล้วมั้งเห็นขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
ถ้าพ่อดูรายการอยู่อยากบอก
ใช่ครับก็วันนี้ก็กลัวๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าโทรบอกพ่อแล้วว่าวันนี้ออกไปเตะบอลนะไม่ได้ออกไปร้องเพลง
บอกพ่อออกมาเตะบอล
ไม่แล้วแฟนเพลงคุณล่ะ
ก็
เคยรู้ใช่ไหม
เคยมีแบบว่ามันเป็นคำเราบอกว่าโพสต์เนี้ยเราอนุญาตให้ถามอะไรก็ได้เขาก็ถามว่าพี่หนิงกับพี่ตั้มเป็นอะไรกัน เราก็แบบ ถ้าตอบแบบดารานะเราก็จะบอกว่าเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เราเขาก็บอกว่าบางคนก็แบบก็เมนกันนะครับแต่เราก็ปล่อยผ่านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับให้เขารู้เองไง
แล้ววันนี้จะบอกกับแฟนๆยังไงอะ
ก็นะครับวันนี้ก็จะบอกกับแฟนๆนะครับว่า หนิงกับตั้ม เป็นแฟนกันนะครับก็ขอให้รักเหมือนเดิมนะครับ
ครับก็
เราว่าติดตามผลงานน่าจะเขาน่าจะชอบแหละถ้าเขาติดตามกันมาเรื่อยๆ
ไม่ว่าจะยังไงก็อยากให้มีคนติดตามเราก็คิดว่าวันที่เราได้บอกความจริงให้โลกได้รู้เราคิดว่าเราไม่ได้เป็นคนทำอะไรผิด ก็ถ้าเขารับได้ก็เป็นสิ่งที่เรา happy มากแล้ววันที่ได้บอกไปทุกอย่างก็คือเหมือนโล่งอกมากครับ
แล้วว่าความจริงใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะวันนี้แฟนคลับอาจจะอยากรู้ วันนี้คุณก็ได้แสดงความจริงใจของคุณออกมาแล้วนะคะถ้าใครจะรักเราหรือจะติดตามเราก็ให้ติดตามในสิ่งที่เราเป็นดีกว่า วันนี้คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะภายใต้การปกปิดวันนี้ก็จะไม่มีละ แล้วเราก็ขออวยพรให้ทุกๆคนรวมไปถึงแฟนคลับเนี่ยยังคงรักแล้วก็ให้การสนับสนุนของพวกคุณเหมือนเดิมนะคะวันนี้มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
ก็จะบอกว่า ไม่มีกินอ่ะเราก็เลยยังเคยสู้กับมันนะครับแต่ไม่มีกันเรายังไม่เคยสักทีนะครับ
น่ารักมาก
อันนี้
ใช้คำนี้
ตั้มน่ารักมาก
แต่บุโกะเลือกมีกินนะเขาไม่เลือกมีกัน
น่ารัก
อ่ะคุณจะบอกอะไรเขา
ก็เอาจริงๆตลอดระยะเวลา13 ปีที่ผ่านมานะมัน ผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะมากเราเหนื่อยก็เหนื่อยมาด้วยกันเคยแบบ ขายของตอนแรกเป็นนักร้องแล้วก็ช่วงเข้าพรรษานักร้องก็จะไม่ค่อยมีงานนะครับก็ไปขายหมูปิ้ง แล้วก็ขายยำมะม่วง ขายของออนไลน์ก็คือลองผิดลองถูกมาตลอดชีวิตเวลา13 ปีที่ผ่านมาครับก็ มาถึงวันนี้ก็รู้สึกดีที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็13 ปีนี้ไม่มีวันไหนเลยที่อยากจะเลิกกับเขาครับแล้วก็ ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหนิงครับ
แสดงความรักกันหน่อย 1 2 3 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ
ค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี